ขุนศึกหรือศึกภูจิต เป็นโจรชาวไทยที่ร่วมกับเดช สุธี และแขก พรหมสา ก่อเหตุปล้นทรัพย์และจับคนไปเรียกค่าไถ่ในภาคอีสาน ซึ่งถูกประหารชีวิตตามคำสั่งของหัวหน้าคณะปฏิวัติ ในความผิดฐานปล้นทรัพย์ แล้วจับคนไปเรียกค่าไถ่ที่ตำบลเกิ้ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ และปล้นทรัพย์ แล้วฆาตกรรมผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลเขว เมื่อเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เขาถูกจับกุมที่จังหวัดหนองคายเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า และถูกประหารชีวิตในที่สาธารณะ ตามคำสั่งจอมพลถนอมกิตติขจร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่จังหวัดมหาสารคาม ในช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ขุนศึกได้ร่วมกับเดช สุธี แขดพรหมสา และพวกอีกเจ็ดคน ใช้อาวุธปล้นทรัพย์บัวผันสุรธรรม ที่ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยได้เงินสดและทรัพย์สิน เป็นมูลค่ารวม สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เดชกับแขกได้ตบและเตะบัวผัน แล้วพาออกไปไกลจากบ้าน หลังจากนั้นจึงปล่อยตัวเธอไป ระหว่างนั้นสุขสันต์จินทดา น้องชายของบัวผัน ได้วิ่งเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือบัวผัน ทำให้เขาถูกทั้งสิบจับตัว และปล้นนาฬิกาเข้ามือจำนวนหนึ่งเรือน มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาทไป วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ขุนศึกร่วมกับเดช แขก และพวกอีกคน ปล้นทรัพย์ทองพูนกันปัญญา ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคาม โดยได้ทรัพย์สินเป็นมูลค่าประมาณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ระหว่างการปล้น ทั้งสี่ใช้ปืนยิงขู่ชาวบ้าน เพื่อไม่ให้มาช่วยเหลือ หลังจากนั้นทั้งสี่จับตัวทองพูน คำปิว ภรรยาของทองพูน และขันทองลูกสาวของทองพูน ไปเรียกค่าไถ่ นอกจากนี้ยังได้จับตัวศรีพวังคาม และอ่างมาเลิศ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปด้วย ต่อมาทั้งสี่ได้ปล่อยตัวคำปิวกับขันทอง ให้นำเงินจำนวน ห้าพัน บาทมาไถ่ตัว เมื่อทั้งสองนำเงินกลับมาไถ่ตัวแล้ว ทั้งสี่จึงปล่อยตัวทองพูน สีและอ่างกลับบ้านไป การปล้นครั้งสุดท้ายของขุนศึกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ขุนศึกได้ร่วมกับเดช แขก และพวกสองคน ได้ร่วมกันปล้นพาจันเรืองผู้ใหญ่บ้าน บุญเลี้ยงมูลสมบัติ บุญมา นนมูลศรี และจีคูศิริศที่หมู่บ้านหนองบัวดง ตำบลเขว อำเภอเมืองมหาสารคาม โดยได้เงินและทรัพย์สินไปจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ระหว่างการปล้น ทั้งสี่ใช้ปืนยิงขู่ชาวบ้าน เพื่อไม่ให้มาช่วยเหลือ หลังจากนั้นทั้งสี่จับตัวพา โดยร้องขอชีวิตจากกลุ่มโจร และให้ค้นเอาเงินและทรัพย์สิน แต่แขกใช้ปืนยิงพาเข้าที่กระบอกตาด้านซ้าย กระสุนทะลุออกที่ท้ายทอยด้านขวา